ม่วงฟ้าขึ้นมา
สีม่วงต้อง เรา
เขาไปเข้าห้องน้ำอยู่
เออม่วง เขาไปเข้าห้องน้ำอยู่น่ะ
เขาไปเข้าห้องน้ำเขา
ห้องน้ำได้เวลาเหยียบหัวคุณไอรีน
ไปเข้าห้องน้ำอยู่ เฮ้ย
จังหวะนี้แหละ จังหวะมันมาแล้ว นี่แน่ อีแน่ อีแน่ อีแน่
วู้ฮู้
นี่แน่อีแน่
จังหวะแก้แค้นจังหวะแก้แค้น
อีแน่อีแน่
ได้เวลาที่จะเป็นใหญ่ผมจะเป็นใหญ
เวลา
่
โอกาสแบบนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆ
ใช่
นี่แน่นี่แน่เราจะเหยียบหัวเขาจนกว่าเขาจะกลับมา
เฮ้ย เขาต้องมีเสียงประตู
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการนวดนะคะนวด
หนูเชื่อมันต้องมีเสียงประตูพี่
พอเขากลับมาปุ๊บ
ผมไม่ ใช่เราก็
พอเขากลับมาปุ๊บเขาก็จะแบบเอ๊ะทำไมอ๋ออ๋ออ๋อ
เขามาแล้ว เขามาแล้วหนูมาแล้ว
พี่เดินมารู้ตัวไหม
เข้ามา
เขาเริ่มนั่งแล้วเขาเริ่มนั่งแล้ว
แล้วประตูประตู ประตูประตูมาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ทำตัวมานิ่งมานิ่งมานิ่งมาคูมาคูตั้งใจตั้งใจ
<coughs> ต่อไปใครต่อไปก็ต้องเป็นสีฟ้ากับสีม่วงใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวฟ้ากับม่วงไปอีกฝั่งนะเออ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 เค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 
ใช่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  ฮ่าฮ่า เออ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 จริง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 ใช่ใช่ใช่
คือหูฟังเรามัน wireless น่ะ
อะไรนะอะไรนะ
เอออะไรเหรอ
อ๋อ อ๋อต้องโดดใช่ป่ะอ๋อโอเคต้องโดด
อะไรเหรอ
เขียวเขียว
อ๋อโดด
เอวายืนเอวายืนให้ฟ้ากับม่วงข้ามไป
ต้องโดด
หู
ค่ะ
เอา
ฟังมัน wireless น่ะ
เนี่ยคุณเอวาคุณเอวาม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 า
เออเออใช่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 
มา
คือเราต้องเหยียบขึ้นไปไงเราต้องเหยียบขึ้นไปเอออ๋อ
เนี่ยเนี่ยคุณเอวาเหยียบเลยคุณเอวาเหยียบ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 บล็อกเนี่ยเออ
เราเป็นคนขึ้นมาก่อนอ๋ออ๋อ
เออ
นั่นแหละนั่นแหล
เออเอออย่างนั้นแหละเออไป
เออเออเออไปไปไป
ะ
ไป
ไป
ไปไป ไป
ไป
บ๊ายบายมาแล้วมา
ไป
เซดันเซดันเซดัน
แล้วมาแล้วมาแล้ว
เอวาโดดไปได้ปะ